หนูน้อยจันทบุรีนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย เข้าโรงเรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย เข้าโรงเรียนชั้นไหนเนี่ยเงียบเลย
โยมจะไปนอนข้างนอกรีสอร์ทแล้วพรุ่งนี้กิจกรรมที่นี่กี่โมงครับ
อ่า
เช้าภัตตาหารเช้า
ประมาณหกโมงแต่ว่าให้มาก่อน เอาเอาแต่คนหนุ่มมาเตรียมอาหารก่อนก็ได้คนแก่ คนหนุ่มอยู่นี่บ่ หกโมง หกโมงสว่างมาแล้วมาเลยเด้อ ไปพักอยู่ใกล้นี่บ่เนี่ย เดี๋ยวพระไปบิณฑบาตแล้วเห็นพระกลับมาแล้วตามพระมาเลย เออท่านเดินบิณฑบาตเป็นสายมาเราเดินตามมาเลยเด้อ นะครับใกล้ๆนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ กี่กี่คนที่จะไปพักข้างนอกเนี่ย สี่คนเนาะ
คันคันคันเมื่อกี้คันของแม่
โอ้เพื่อความสะดวกแก่ผู้เฒ่านะครับ
ครับก็ต้องไปช่วยกันเพราะผู้เฒ่าก็ต้องใช้สองคนยก
เด้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โยมมาทำบุญมีโอกาสได้ทำบุญเนาะ
ได้เห็นพระเยอะๆก็ดี
<laughs> สาธุอนุโมทนาโยมเขาตั้งใจนะครับแม้แต่อยู่ไกลถึงจันทบุรีนะครับ นานๆทีปีครั้งนะครับจะมีโอกาสได้มาทำบุญนะครับอยากจะเห็นคณะสงฆ์จำนวนมากๆนะครับ มาที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่ไม่ผิดหวังนะครับอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รูปนะครับเฉพาะครูบาอาจารย์นะครับส่วนสามเณรมีสองรูปนะครับแม่ขาวแม่ชีสามสิบกว่าชีวิตสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันกะประมาณนะครับ ยังไม่หมดนะครับเนี่ย รถคันที่สี่ สี่คันรถแล้วนะครับเนี่ย เครื่องครัวต่างๆนอกจากนะครับผลไม้แล้วก็เป็นผักนะครับ เด้อนะครับพื้นที่ของทางจันทบุรีนะครับจะเหมาะแก่การปลูกผักผลไม้นะครับ พื้นที่นานี่แทบจะไม่เจอเลยนะครับ ส่วนมากก็เป็นที่ปลูกผลไม้นะครับไปบิณฑบาตช่วงงานวัดตะเคียนทองนะครับถามญาติโยมนะครับญาติโยมเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนก็ทำนานะครับ ทำนาอยู่แต่ว่าผลผลิตมันได้น้อยนะครับก็เลยเปลี่ยน จากการทำนามาเป็นปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี่ไร่ละล้านนะครับแต่ว่าข้าวนี่ไร่ละไม่กี่หมื่นบาทนะครับก็เลยเปลี่ยนอาชีพนะครับจากการทำนานะครับพูดเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนนู้นนะครับโยมเล่าให้ฟังนะครับ ถามนะครับไปบิณฑบาตนะครับถามโยมว่าทำไมไม่มีที่นาเลยนะครับ โยมบอกว่ามันไม่เหมาะนะครับแก่การทำนานะครับเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างจะไม่มากเหมือนกับผลไม้นะครับ มีข้าวหลามด้วยนะครับเนี่ย ข้าวหลามจันทบุรีนะครับเนี่ย โอ้
อาจารย์หมาชาบอกข้าวหลามที่อร่อยที่สุดในสามโลก
นี่นะครับนี่ ข้าวหลามที่อร่อยที่สุดในสามโลกนะครับมาจากจันทบุรีนะครับนึกว่ามาแต่ทุเรียนอย่างเดียวมาทุกอย่างนะครับเนี่ย เด้อนะครับ อะไรเนาะนี่ครับ
ทุเรียนกวนครับ
ทุเรียนกวนนะครับเนี่ยเด้อนะพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะจัดการเองนะครับ
ก็ก็ก็แล้วแต่พระอาจารย์แหละครับ ผมเจอตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอแล้วจะหมดครับ
เดี๋ยวตอนเช้าไม่เจอกันเนาะ
เพราะเจอหน้าใครที่คุ้นเคยจะถวาย
นะครับ ขออนุญาตรับไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เขาจะว่ากันทีนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับโยมกำลังลำเลียงนะครับผักผลไม้นะครับ อาศัยโยมจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับช่วยเป็นภาระนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะครับทั้งเงาะทั้งลองกองทั้ง ทุเรียนนะครับทั้งกล้วยนะครับ มีอาหารทะเลนะครับโยมเขามีฝีมือในการทำ ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงนะครับโยมสินสมุทรนี้นะครับเสียดายปีนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมที่สวนนะปีนี้เนาะ
อ๋อ
ได้ผลเยอะไหมปีนี้เนี่ย
อ๋อก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะนี่เนาะ
ครับ
เด้อนะครับ
ไม่มีโรคไม่มีประวัติอยู่โรงพยาบาลครับ
ไม่มี คนทำสวนนี่จะแข็งแรงนะครับสุขภาพดีนะครับนี่เจ้าของสวนทุเรียนนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ อยู่ที่จันทบุรีนะครับโยมก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดตะเคียนทองนะครับช่วงงานไปปฏิบัติธรรมก็ได้อาศัยนี่นะครับคุณแม่เสนอคุณโยมวิชุคุณโยมน้ำอบนะครับและอีกหลายท่านด้วยกันนะครับดูแลคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับที่อื่นนะครับที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ <laughs> อาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับแผนกกับพี่ภูมิลงครัวนะครับมาให้การต้อนรับนะครับมีความคุ้นเคยเป็นพิเศษนะครับพระอาจารย์ท่านเป็น อ่าถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่จันทบุรีโป่งน้ำร้อนนู่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีอาชีพทำสวนนะครับลงแต่ทะเลนะครับมีปีหนึ่งนะครับที่ทำสวนนะครับนอกนั้นก็ลงทะเลตลอดนะครับ ก็เลยมีความคุ้นเคยนะครับกับญาติโยมทางจันทบุรีนะครับ และก็มีความละเอียดนะครับดูแลงานที่โรงครัวและก็กับปีภูมิโรงครัว เอา ลงแยกแยะขยะนะครับว่าจะว่าออกลงคัดแยกขยะนะครับแต่ว่ามาออกที่โรงครัวเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์มหานพดลนะครับ ทีมงานนะครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะมี พระอาจารย์เสถียรนะครับตอนนี้อาจารย์เสถียรก่อนนะครับเรื่องไม่กี่วันก็จะเป็นพระนะครับ <laughs> เวอร์ชั่นสองนะครับ
แม่ทำไมไม่อยู่ถึงวันที่แปดบอกวันที่แปดบอกเอ้าไม่บอกนี่ว่าเขาอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรมามาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> มาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
ลงมาก็ยังไม่เห็นทุเรียนทอดเลย
เด้อนะขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
ถุงดำมีมีกี่ถุงแล้วทำไมไม่ถุงมี
ไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย
มายืนเรียงกันให้ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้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 
ยืนเรียงกันตรงนี้ก็ได้นี่แหละ เพราะว่ามันยังไม่ได้ภาพนิ่งสักภาพเลยได้แต่ภาพเคลื่อนไหวมายืนเรียงกันให้ถ่ายภาพหน่อยมานี่โยมจากจันทบุรีนี่
ความสวยหรือว่าเรียงกันแบบไหน
เรียงตามลำดับความสวยนี่คงจะลำบากหน่อยเนาะเอาเรียงเป็นแถวเด้อเถอะ
ข้าวหลามอร่อยที่สุดสามโลก
ใครจะถือทุเรียนก็ถือใครจะถืออะไรที่ยกได้ครูบาอาจารย์ก็ด้วยเด้อนี่ขออนุญาตถ่ายภาพลงเฟซหน่อยเด้อนี่หนึ่ง
ตอนนี้แค่อยู่ประมาณยี่สิบ
เอาจะถืออะไรก็ถือมา จะได้ถ่ายรูปเป็น อนุสรณ์ชีวิตไว้ อืม นะครับ ต้องคัดเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะนานนะครับ มามาถ่ายภาพด้วยกันเด้อมาถ่ายภาพด้วยกัน โยมสินสมุทรยังไม่ได้เลยนะครับ นี่คัดลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มุมนี้ภาพสวยเด้อมันจะสว่างนิดหนึ่งเด้อ หันหน้ามองกล้องเด้อยิ้ม หนึ่งสองสามใครไม่ยิ้มนี่ปรับห้าร้อยเด้อ ฐานะทำให้ภาพไม่สวย อ้าวขอบคุณมากๆเด้อ
ใครไม่ยิ้มไม่
เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับ ขอบคุณ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้
จานหา
ข้าวหลามที่อร่อยที่สุดในสามโลกเนาะ
จ้า
จากจันทบุรีบ่เนี่ยจากจันทบุรีนะครับ โอ้ อร่อยทุกอย่างนะครับ ยิ่งตอนเย็นยิ่งอร่อยมากนะครับ <laughs> มันหิวนะครับ เด้อ